สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันต่อกับ iOS สิบเจ็ดจุดห้า Beta สอง ที่ Apple ปล่อยออกมาให้ทดสอบกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบเจ็ดจุดห้า Beta สอง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดห้า ตัวเต็มยังไม่ทราบว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ขึ้นกับ Apple เป็นคนกำหนด สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดห้า รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบเจ็ดจุดห้า Beta หนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างจากเดิมแค่ไหน จะชวนอัปเดตหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบเจ็ดจุดห้า Beta สอง บน iPhone สิบสาม Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงนิดๆ ความเร็วโดยรวมลดลงแต่ก็ไม่มากครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมแค่ไหนไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสาม Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสาม Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบเจ็ดจุดห้า Beta สอง กลับมาใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta แรกใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบหก หกเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดห้า Beta สอง บน iPhone สิบสาม Pro Max ความเร็วโดยรวมลดลงแต่ก็ไม่มากครับ แต่แบตเตอรี่ประหยัดขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และสนใจเวอร์ชัน Beta อัปเดตกันต่อได้นะครับ Beta สาม มาเมื่อไหร่ ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ